สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX นะครับสำหรับวันนี้นะครับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับยูเครนรัสเซียนะครับก็มีประเด็นสำคัญนะครับในเชิงเรื่องเกี่ยวกับ geopolitics เพิ่มขึ้นมา2ประเด็นนะครับ2ประเด็นนี้นะครับผมก็เพิ่งเข้ามาเช้านี้เลยนะครับประเด็นแรกนะครับเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการเจรจานะครับผมระหว่างรัสเซียกับยูเครนรอบที่2นะครับผมในการเจรจารอบที่2ครับผมรอบนี้เท่าที่ดูนะฮะก็ไม่ได้มีความคืบหน้าในเชิงที่ว่าสงครามจะจบลงแต่อย่างใดนะครับออกมาในทางที่ว่าอาจจะมีการเรื่องเกี่ยวกับการก่อตั้งกำแพงเกี่ยวกับความเป็นมนุษยธรรมมากขึ้นนะครับอันนี้คืออะไรผมไปลองหาข้อมูลมาให้นะครับผมมันจะเป็นเหมือนกับข้อตกลงในการที่จะหยุดยิงในกรณีที่เจอกับประชาชนผู้บริสุทธิ์หรือคนที่กำลังหลบหนีอยู่นะครับผมคือจะไม่ยิงผู้บริสุทธิ์หรือโจมตีในสถานที่ที่แบบว่ามีผลต่อมนุษยธรรมเช่นพวกโรงเรียนอนุบาลโรงพยาบาลประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขาตกลงกันได้เงื่อนไขต่างๆที่ทางยูเครนยื่นให้กับทางรัสเซียก็ยังไม่สามารถที่จะเป็นผลนะครับตอนนี้เรื่องประเด็นอัปเดตการเจรจารอบนี้ก็ทำให้เรารู้สึกแล้วแหละว่านะครับสถานการณ์นะครับผมในเรื่องของสงครามนี้อาจจะยืดเยื้อต่อไปนะฮะก็จนกว่าที่เราจะได้เห็นอะไรที่มีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับส่วนประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับไฟไหม้นะครับผมในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับผมชื่อโรงไฟฟ้านี้นะครับผม ที่บริเวณยูเครนนะครับผมตรงนี้นะฮะมันมีไฟไหม้อยู่นะครับผมพยายามจะเข้าไปดับเพลิงนะแต่ว่าได้รับการโจมตีกดดันจากทหารรัสเซียนะทำให้ยังไม่สามารถเข้าไปได้นะครับช่วงนี้เช้านี้ผมเห็นว่ามีประเด็นคนอื่นๆเริ่มมาแสดงความเห็นเรื่องเกี่ยวกับรัสเซียยูเครนขึ้นเยอะนะครับถ้านักลงทุนท่านไหนสนใจลองไปติดตามหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้ตัดมาดูที่ภาพการลงทุนวันนี้นะครับการลงทุนนะครับขออนุญาตสรุปภาพตลาดเมื่อวานก่อนภาพตลาดเมื่อวานนะครับเท่าที่เราดูนะครับสินทรัพย์ที่มีการปรับตัวโดดเด่นเลยนะครับผมจะเป็นน้ำมันกับกลุ่มคริปโตเคอเรนซีนะครับน้ำมันนะครับไม่ได้ถ้าเราดูจากราคาปิดนะครับผมเมื่อวานนะครับกับวันนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีการปิดลบนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูชาร์ตจริงๆนะครับผมเราจะเห็นนะครับว่าน้ำมันเนี่ยได้มีการปรับตัวขึ้นไปทำระดับสูงสุดใหม่ก่อนในรอบ9ปีนะครับถ้าเราดูสัญญาส่งมอบในเดือนพฤษภาคมนะครับผมราคาพีคสุดเนี่ยอยู่ราวๆ121เหรียญนะครับผมสำหรับราคาน้ำมันเบรนท์นะครับผมส่วนราคาน้ำมัน WTI นะครับผมก็ อยู่ใกล้เคียงกันนะครับผมตอนนี้ถ้าสำหรับราคาใน AT สำหรับสัญญาส่งมอบเดือนเมษายนนะครับก็จะไปพีคสุดนะครับผมขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับผม เช็คสักครู่นะว่า commodity เป็นอย่างไรนะฮะ สำหรับของเดือนเมษายน สัญญาส่งมอบน้ำมันนะครับผม crude oil นะครับสูงสุดไปอยู่ที่บริเวณ
1 2212.81 นะครับผมก็ค่อนข้างเป็นประเด็นกดดันตลาดพอสมควรนะครับเพราะว่าการที่น้ำมันปรับตัวขึ้นนะครับทำให้นะฮะ สินทรัพย์ต่างๆหรือเงินเฟ้อในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นด้วยนะครับสถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเรื่องของน้ำมันขึ้นเรื่องของ commodity ปรับตัวขึ้นรอบนี้นะครับเป็นการปรับตัวขึ้นเนื่องจากว่าการคว่ำบาตรมาตรการ SWIFT นั่นเองนะครับอยากได้นะครับแต่ไม่สามารถที่จะโอนเงินได้นะครับจำเป็นที่จะต้องไปซื้อสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆน้ำมันจากเจ้าอื่นข้าวจากเจ้าอื่นข้าวโพดจากเจ้าอื่นแทนนะครับทำให้ราคาเนี่ยมันผลักดันขึ้นไปต่อเนื่องนะครับผม Commodity นะครับเท่าที่ดูนะครับเป็นสินทรัพย์ที่วิ่งแรงที่สุดนะครับเมื่อวานนี้นะครับมีเรื่องของข้าวนะครับผมมีเรื่องของเอทานอลนะครับมีเรื่องของข้าวโพดนะครับ3อย่างนี้นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไปกดดันราคาเงินเฟ้อของทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับคือเงินเฟ้อก่อนหน้านี้เรากังวลในเรื่องของพลังงานถูกไหมครับเรื่องของรัสเซียยูเครนเรื่องของความไม่มั่นคงทางพลังงานเรื่องของโอเปกที่อาจจะยังไม่ขึ้นกำลังการผลิตนะครับคราวนี้เรื่องของอาหารครับผมมันจะเริ่มลงไปสู่ sector อาหารแบบจริงๆจังๆแล้วก่อนหน้านี้คือเหมือนแค่เล่นๆกันนะครับอันนี้จะลงไปจริงๆจังๆแล้วนะครับประเทศอื่นๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเงินจะเริ่มเฟ้อมากขึ้นนะครับแม้ว่าจะไม่อยากขึ้นดอกเบี้ยแต่ก็จำเป็นที่จะต้องขึ้นเพื่อเอาเงินเฟ้อลงอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ โอเคสำหรับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับทางตลาดเศรษฐกิจโลกช่วงนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับอีเวนท์ที่จะต้องติดตามนะครับผมจะมีเรื่องของ Non Farm Payroll นะครับ Non Farm Payroll นะครับผมวันนี้นะครับของทาง AT เรานะครับจะมีสัมมนาโดยอหมีนะครับผมมานำเทรดเรื่องเกี่ยวกับ Non Farm คืนนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถสอบถามเงื่อนไขการเข้างานกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับเริ่มสัมมนานี้เวลา ทุ่ม 1นะครับถ้ามีบัญชีแล้วนะครับผมรับความเสี่ยงได้ก็มาเทรดด้วยกันกับทางทีมงาน ATFX วันนี้นะครับผมนะฮะก็ขอให้ทุกท่านได้ขอให้ก็ลองติดต่อสอบถามทางเจ้าหน้าที่ดูละกันนะครับผมประมาณนี้ครับ Non-Farm คาดการณ์ครับผมเท่าที่ดูนะฮะ คาดการณ์ว่าจะลดลงนะครับผมแต่อัตราว่างงานยังคงดีขึ้นอยู่นะครับผมค่าจ้างน่าจะลดลงนะครับรอติดตามดูนะครับถ้าได้ติดตามรายงานเรื่องเกี่ยวกับ ADP มาก่อนหน้านี้นะครับ ADP ก่อนหน้านี้นะครับที่ประกาศออกมาเนี่ยสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันคือการจ้างงานในภาคธุรกิจรายย่อยๆลดลงนะครับผมแต่รายใหญ่ๆโดยเฉพาะภาคบริการนะครับผมมีการปรับตัวสูงขึ้นแบบมีนัยสำคัญนะครับนี่นะฮะการพักผ่อนข้างนอกนะครับผมแต่ว่าตัวเลขที่ประกาศมาเมื่อวานนะครับผมแม้ว่าจะมีการจ้างงานภาคบริการเพิ่มขึ้นนะครับแต่ PMI นะครับผมหรือมุมมองของผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยในอนาคตเนี่ยเขามองว่าน่าจะขยายตัวด้วยอัตราที่ช้าลงนะครับสังเกตจากตัวเลขนะครับคาดการณ์ว่าจะออกมา 61.2 นะครับผมออกมาจริงอยู่ที่ 56.5 นะครับค่อนข้างผิดคาดแบบนัยสำคัญนะก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เจอโรม พาวเวลพูดเมื่อวานนี้พอดีนะครับเรื่องเกี่ยวกับ demand นะครับที่น่าจะชะลอลงและเงินเฟ้อน่าจะลงจากทั้งสองฝั่งเรื่องของ demand ด้วยและของ supply ด้วยนะครับสุดท้ายครับเมื่อวานนี้อีกเรื่องนึงนะครับผมที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเรื่องของแคนาดานะครับ แคนาดาในการแถลงเมื่อวานนี้นะครับ
มุมมองที่ทางธนาคารกลางแคนาดามีต่อประเด็นรัสเซียยูเครน เขาก็ให้มุมมองว่ามันเป็นผลกระทบที่กำลังจะเข้ามาแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่ายังประเมินไม่ได้ไม่ชัดเจนนักว่าจะมีผลมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับเขาก็มองเรื่องเงินเฟ้อว่าน่าจะปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกัน สำหรับนโยบายแคนาดาหลังจากนี้นะครับเขามองว่านะฮะด้วยเงินเฟ้อที่อยู่ในสภาพนี้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับเขาจะลดนโยบาย QE และหยุดการทำ QE ลงในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับผมหลังจากนี้นะครับเขาบอกแล้วนะฮะว่าจะหมดยุคของการใช้ดอกเบี้ยต่ำแล้วนะครับผมจะค่อยๆปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยขึ้นเพื่อให้เงินเฟ้อลดลงนั่นเองนะครับผมก็สอดคล้องกันนะครับผมกับสิ่งที่สถานการณ์ตลาดโลกตอนนี้กำลังเกิดขึ้นนะครับเท่านี้ก็ สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX วันนี้นะฮะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวยมีกำไรกันนะครับสวัสดีครับ